สรุปง่ายๆไม่ต้องงงเลยตรงคำนี้คำว่าลาภะหมายถึงโชคลาภหรือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คิดฝันสุภมาลาภะจะมีโชคลาภภาษาอีสานบ้านภรรยาผมบอกหมันหมาแปลว่ารวยรวยมาก หลายท่านสอบถามกันมาเยอะสอนแล้วจะเปิดอีกไหมอาจารย์อ่ะอยากให้เปิดก็เปิดครับคลาสตัวเลขหรือพลังอำนาจดวงดาวเสาร์ที่ 20 อาทิตย์ที่ 21 กับเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568 ศาสตร์ตัวเลขสูตรต้นตำรับของผมที่เผยแพร่มาตั้งแต่พุทธศักราช 2530 ปลายๆเนื้อหาหลักสูตรนี้เน้นๆกับตัวเลขครอบคลุมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ทะเบียนรถเลขที่บ้านโดยจะได้เรียนรู้ความหมายพลังงานของตัวเลขวิธีอ่านเลขจัดเลขสำหรับโทรศัพท์ทะเบียนรถเพื่อส่งเสริมดวงชะตาและที่สำคัญคือเรื่องเลขที่บ้านอ่านตัวเลขรู้ความหมายความเป็นไปเป็นสูตรเฉพาะที่ใช้ได้ผลจริงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูเปิดสอนที่สำนักงานอาคารตรงข้ามเขตสายไหมแนวทางผมไม่มีสอนออนไลน์สอนกันแบบเน้นๆเหมือนเป็นการสอนส่วนตัวสนใจรีบเลยครับรับจำนวนจำกัด add ไลน์ตรงนี้หรือสอบถาม 0817008644 คลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาตามรายละเอียดที่ปรากฏหน้าคลิปเลยครับท่านเริ่มต้นพูดถึงดาวใหญ่ดาวตัวตนของคนราศีธนูกันก่อนนั่นคือดาวพฤหัสบดีตลอดเดือนนี้โคจรไปเป็นมรณะมาตรฐานมหาอุดได้ยินคำว่ามรณะเนี่ยหุ้ยสะดุ้งเลยดาวตัวฉันสถิตเรือนมรณะแปลว่าฉันจะตายแน่ๆฉันจะหมดอายุไขแล้วใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ครับอ่านดาวอ่านดวงต้องอ่านลึกๆดาวพฤหัสเดิน1ปี1ราศีคือหมายความว่าทุกๆ12ปีดาวดวงนี้จะโคจรเข้าเรือนมรณะเป็นประจำถ้าแปลตามความหมายนั้น12ปีก็ตายกันครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ชีวิตคนนะไม่ใช่เลยนะดาวใหญ่ดาวตัวตนสถิตเรือนมรณะไปได้มาตรฐานดีคือมหาอุดเป็นดาวดีในเรือนเสียเหมือนพระเอกนางเอกเข้าไปในแดนโจรถ้านึกไม่ออกเป็นยังไงล่ะอาจารย์พระเอกนางเอกในแดนโจรเนี่ยวันไหนว่างนะเข้า Netflix หรือแพลตฟอร์มอะไรก็ได้แล้วหาหนังไทยขุนพันธ์ภาคแรกดูซะท่านจะเข้าใจขุนพันธ์ในหนังน่ะคือท่านตอนนี้เลยครับวิถีชีวิตเดือนนี้สถานการณ์จะทำให้ท่านต้องวิ่งชนปัญหาหรือปัญหาวิ่งเข้ามาชนวิ่งมาจ่อตรงหน้าเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินและเกี่ยวกับคนเนื้อหาของปัญหาเนี่ยค่อนข้างสับสนและซับซ้อนซึ่งว่ากันตามจริงเรื่องนี้เนี่ยท่านรู้และมองเห็นก่อนหน้านี้แล้วระยะหนึ่งเตรียมตัวเตรียมใจมาบ้างแล้วล่ะเพียงแต่ ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วและแรงขนาดนี้เล่นเอาซะเซเหมือนกันและอย่างที่บอกถ้าไม่ใช่ปัญหาวิ่งมาชนวิ่งมาหาก็จะเป็นเรื่องที่ราศีธนูจะต้องเดินทางมุ่งหน้าเข้าไปทำการแก้ไขเข้าไปเผชิญหน้าซึ่งถ้าไม่ได้อะไรทำแบบลวกๆแล้วซุกไว้ใต้พรมก็พออยู่ได้หรอกแต่ถ้าทำแบบนั้นไม่ช้าไม่นานก็ต้องเกิดเรื่องสู้หรือออกมาทำและจัดการสะสางซะตั้งแต่ตอนนี้จะได้รู้กันเลยว่ามูจาเรืดาวนี่แหละครับคือความหมายดาวพฤหัสดาวตัวตนสถิตเรือนมรณะดังนั้นคำว่ามรณะตามความหมายนี้คือปัญหาอุปสรรคเรื่องเก่าเรื่องที่ถูกทิ้งถูกดองถูกซ่อนเอาไว้นานแล้วแล้วทำไมถึงบอกเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับคนและเงินก็ระหว่างนี้มีดาวใหญ่ดาวสำคัญอีก2ดวงได้แก่พระราหูสถิตเรือนสหัชชะขยายความอย่างนี้ราศีธนูนั้นกลุ่มดวงดาวประจำตัวหรือสัญลักษณ์ประจำราศีซึ่งส่งผลต่อความเป็นตัวตนอารมณ์และการตัดสินใจคือกลุ่มดาวคนยิงธนูลูกธนูไม่ใช่หอกธนูจะถูกปล่อยสู่เป้าหมายได้ต้องอาศัยคันธนูเหตุและประการชนี้ผู้เกิดราศีธนูเลยเคร่งครัดยึดมั่นต่อกฎระเบียบมีแบบแผนในการดำเนินชีวิตหลายท่านยึดถือความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเป็นสรณะเหมือนลูกธนูที่จะพุ่งสู่ตรงเป้าหมายภายใต้กรอบการควบคุมของคันธนูยิ่งประกอบดาวพฤหัสดวงดาวแห่งกฎเกณฑ์เป็นดาวเจ้าเรือนด้วยบางคนถึงขั้นเดินออกจากบ้านเสาไฟขวางหน้าไม่อ้อมครับปีเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมในขณะที่ตัวตนและบุคลิกภาพพระราหูที่ทำมุมโยกหน้าตอนนี้นั้นตรงกันข้ามครับพระราหูเป็นดาวนอกระบบไม่ชอบเกณฑ์ไม่ใส่ใจระเบียบพอพระราหูสถิตเรือนสหัชชะเลยทำให้ชีวิตราศีธนูต้องออกจากกฎหลุดพ้นจากระเบียบชั่วขณะและชักนำเข้าสู่การเผชิญหน้าเหมือนถูกดึงเข้าสู่สนามรบปัญหาอุปสรรคที่ไม่อยากเจอเรื่องราวความวุ่นวายเยอะแยะมากมายคือสิ่งที่จำต้องเจอแล้วก็มีดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินหรือดาวเจ้าเรือนกดุมภะได้ไปเกาะกลุ่มร่วมกับพระราหูนั่นแหละทำให้ปัญหาหนี้สินเรื่องเงินเรื่องทองต้องสะสางโดยไม่มีทางหลบเลี่ยงคำถามยอดฮิตหลายท่านได้ยินแล้วต้องถามผมว่าจะรอดไหมจานก็ต้องมาดูดาวเล็กๆโคจรไฮไลท์เดือนนี้ 4-17 ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกดุมภะสุดท้ายครับดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวศุกร์ทั้งหมดรวมตัวกันในเรือนลาภะสรุปง่ายๆไม่ต้องงงเลยตรงคำนี้คำว่าลาภะหมายถึงโชคลาภหรือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คิดฝันสุภะมาลาภะจะมีโชคลาภภาษาอีสานบ้านภรรยาผมบอกหมันหมาแปลว่า รวยรวยมากโชคดีมหาศาลดาวเจ้าเรือนกัมมะก็มาลาภะโชคดีเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับงานการงานจะสำเร็จราบรื่นเรื่องหนักๆปัญหาใหญ่กัมมะแปลอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องหนักเรื่องใหญ่จะผ่านไปได้และสุดท้ายเลยคือดาวศุกร์มาตรฐานเกษตรกลับเข้าบ้านตัวเองยิ่งเป็นเครื่องตอกย้ำว่าทุกอย่างผ่านฉลุยสำคัญเหนืออื่นใดดาวพฤหัสอย่างที่นำเรียนสถิตเรือนมรณะแล้วก็ไปได้มาตรฐานดีเป็นมหาอุดพระเอกนางเอกในแดนโจรนั่นคือตัวเองแกร่งตัวเองแข็งกล้าเหมือนขุนพันในหนังเจอศัตรูเจอปัญหายิงฟันไม่เข้าแก่งกล้าขนาดไหนฉันจัดการได้หมดจัดการราบคาบเดือนนี้ไม่มีใครล้มราศีธนูได้แน่นอนครับท่านบางท่านบอกอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์สมเจตแต่อยากรู้ว่าจะได้อะไรบ้างจากการดูดวงก็นำเรียนครับบริการดูดวงของผมตอนนี้มี3รูปแบบดูดวงวางแผนชีวิตดูดวงวางแผนการเงินดูดวงวางแผนธุรกิจทุกบริการผมจะอ่านดาวทำนายดวงไล่มาตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่กำลังจะวางแผนชีวิตวางแผนการเงินวางแผนธุรกิจปีหน้า 2569 ผู้ใช้บริการจะได้รับคำแนะนำด้วยความรู้อันหลากหลายและประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจยาวนานเกือบ 30 ปีของผมสนใจแอดไลน์หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 อ่ะมาดูกันต่อยังไม่จบนะ เรื่องของครอบครัวและความรักคู่สามีภรรยาตลอดเดือนนี้คนรักคู่ครองเอาใจใส่ด้วยดีอะไรที่ไม่เคยดูอะไรที่ไม่เคยทำอาจดูให้ทำให้ทั้งที่ราศีธนูไม่ได้ร้องขอไม่ได้บอกไม่ได้สั่งยังไม่รวมการหยิบยื่นเงินทองหาโอกาสหางานสร้างรายได้ให้กับท่านให้กับครอบครัวอีกต่างหากด้วยนะคนโสดราศีธนูครับระหว่างยุ่งยุ่งเครียดเครียดกับงานกับปัญหาที่มาแวดล้อมกับเรื่องราวที่ไม่อยากจะเจอก็อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาล่ะเงยมองชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างเงยทำไมเหรอเงยแล้วท่านจะได้เห็นและจะได้รู้ว่ามีใครบางคนเนี่ยแอบสนใจท่านอยู่ครับ สุขภาพอุบัติเหตุเส้นเอ็นกล้ามเนื้อแขนขาอักเสบอาจจะร้ายแรงถึงขั้นต้องนั่งรถเข็นกับราศีธนูที่ชอบสะบัดคอแบบนี้ตอนรู้สึกเมื่อยง่วงไม่สดใสลุกขึ้นได้ก็สะบัดแหมกระดูกมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยโล่งดีจังเบาดีจังตาสว่างเลยอ่ะแบบนี้ระวังนะครับสะบัดไปสะบัดมาอาจจะอันตรายส่งผลต่อหมอนรองกระดูกต้นคอฉีกขาดปวดร้าวถึงหัวไหล่ยืนเดินแทบไม่ได้ โชคลาภครับสำหรับรอบเดือนนี้คลิปน่าจะโพสต์หลังวันที่1ถ้าอยากเสี่ยงโชคก็16พฤศจิกาอันนี้ตรงกับวันอาทิตย์แรม11ค่ำเดือน12ปีมะเสงเลขเบิ้ลไม่ได้ออกนานแล้วหมายถึง2ตัวท้าย2ตัวล่างนะครับและหมายเลขนำโชคสำหรับรอบนี้คือหมายเลขเกี่ยวกับลูกหลานบริวารที่อยู่ใกล้ชิดว่ากันตั้งแต่หมายเลขประจำตัวนักเรียนของลูกหลานบริวารถ้าเรียนอยู่นะครับแต่ถ้าโตกันหมดแล้วก็ให้ดูหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านกดโทรหาประจำเปิดดูสิครับว่าเลขท้ายนะเลขอะไรหรือทะเบียนรถเลขท้ายเลขอะไรนั่นแหละครับหมายเลขนำโชคสำหรับงวดนี้ แนวทางทำบุญเสริมชะตา ดาวอังคารสถิตเรือนวินาศเล็งพระเกศมฤตยู เดือนนี้อาจจะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ความสบายจริงๆอาจจะไม่ค่อยมี ผมเลยแนะนำให้ท่านถวายสังฆทาน มีจอบเสียมคลาดและไม้กวาดมะพร้าวกับร่วมบุญด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเมนเจดีย์เก่า วัดเก่าวัดโบราณอานิสงส์ผลบุญนี้จะช่วยนำพาความสุขความสบายบังเกิดแก่ราศีธนู อย่างน้อยๆก็นอนตื่นสายได้หลับพักผ่อนกับเขาบ้างสักครึ่งวันก็ยังดีครับ แล้วก็การทำเกี่ยวกับเมนกับวัดเก่าเนี่ยทำให้เรื่องเก่าที่มันคาราคาซังเนี่ยสามารถจะจัดการไปได้โดยราบรื่นครับท่าน อยากทำธุรกิจอยากลงทุน แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อย่าเพิ่งตัดสินใจครับ ถ้ายังไม่ได้ใช้บริการ ดูดวงวางแผนธุรกิจ บริการที่จะทำให้ท่านรับรู้ว่า 1. พื้นชะตาท่านนั้น ดวงท่านทำมาหากินทำธุรกิจแนวไหนรุ่ง ถ้าต้องค้าขายเป็นออนไลน์หรือ on ground 2. อยู่ทิศไหนภาคอะไร จังหวัดอะไรแล้วดี ถ้าต้องเปิดออฟฟิศบ้านเลขที่เท่าไหร่ ถึงจะส่งเสริมกับธุรกิจและชะตาท่าน บริการนี้ก็จะให้คำตอบที่ชัดเจนครับ 3. ปัญหาโลกแตกสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกคนต้องเจอคือ เรื่องคนเรื่องบริวาร พื้นชะตาของท่านต้องบริหารจัดการคนอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด หลักการนี้จะนำเรียนให้ท่านรู้ตัวตนที่แท้จริงตามพื้นชะตา คือถ้าดาวจันทร์หมายเลข2โดดเด่นทรงคุณภาพต้องบริหารจัดการด้วยพระคุณอย่าใช้พระเดชแต่ถ้าดาวอาทิตย์หมายเลข1โดดเด่นต้องบริหารจัดการด้วยบารมี โต๊ะทำงานที่นั่งสั่งการแสงสว่างต้องจัดจ้าน แล้ววิธีเลือกบริวาร วิธีหาคนช่วยงาน หาคนร่วมลงทุน ถ้าเลือกชะตาเหมือนท่านชะตาแนวทางเดียวกับท่าน ตอนดวงท่านตก ลูกน้องดวงตกต่างคนต่างตกบริษัทเจ๊งธุรกิจไปไม่รอด แต่ถ้าเลือกบริวารพื้นชะตาส่งเสริมจังหวะดวงดาวที่แตกต่างกัน ดวงเราตก ดวงบริวารยังเกื้อหนุนช่วยทำงานผ่อนแรงทำให้ธุรกิจองค์กรก้าวต่อไปได้ 4. สีส่งเสริมชะตา สีส่งเสริมธุรกิจเรียนท่านว่า สีประจำวันเกิดที่หลายคนคุ้นเคยเคยคุ้น เกิดวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้า เกิดวันอังคาร สีม่วงเป็นเดชอันนั้นคือทักษะประกรณ์ให้ความสำคัญสีประจำวันเกิด แต่จริงๆแล้ว คนเราตัวตนเรามีวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดและเวลาเกิด แล้วทำไมมายึดติดแค่สีประจำวันเกิดแค่อย่างเดียว ด้วยความรู้ประสบการณ์การทำงานยาวนานกว่า 20 ปี สีส่งเสริมชะตาถ้ามาจากตัวตนท่านนำไปใช้แล้วจะส่งเสริมจะส่งผลดีกับชีวิตมากกว่า เช่นเดียวกับสีส่งเสริมธุรกิจ ซึ่งแน่นอนท่านจะได้รับคำตอบจากบริการนี้และ 5. ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจจดทะเบียนบริษัทวิธีบริหารจัดการบัญชีกับทิศทางการตลาด อันนี้คือแนวทางธุรกิจและการตลาดประกอบโหราศาสตร์ ทั้งหมดนี้ท่านจะได้รับจากบริการดูดวงวางแผนธุรกิจ วันนี้พร้อมให้บริการสนใจใช้บริการแอดไลน์สอบถาม 0817008644